อีกจุดหนึ่งนะฮะที่เป็นศูนย์การค้าเช่นเดียวกัน แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นแลนด์มาร์คสำคัญเพราะว่าอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะครับก็เป็นสายน้ำแห่งชีวิตของคนไทยนะครับ ที่ไอคอนสยามนะเขาได้จัดงานสงกรานต์แล้วเล่นยาวไปถึงเที่ยงคืนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางขนส่งสาธารณะที่จะมาไอคอนสยามที่ง่ายที่สุดเลยก็คือรถไฟฟ้าสายสีทอง
สะดวกมาก
ก็จะขยายไปถึงเที่ยงคืนด้วยเช่นเดียวกันนะฮะไปดูบรรยากาศตรงนี้กันหน่อยเขาจัดเป็นอีเวนต์ใหญ่เลยนะครับชื่อว่า The Iconic สงกรานต์ Festival 2023 ไอคอนสยามมหัศจรรย์เจ้าพระยามหาสงกรานต์ทั้งหมดจะจัด 7 วัน คือไล่ตั้งแต่วันที่ 11 เมษายนเนี่ยไปถึงวันที่ 17 เมษายนเลยนี่คุณอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็ไปเปิดงานด้วยนะครับคือที่ห้างเนี้ยเขาจะมีลานตรงที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนั้นแหละครับเขาจะเปิดให้เล่นสาดน้ำกันตั้งแต่ 10 โมงเช้ายาวไปถึงเที่ยงคืนเป็นเวลา 14 ชั่วโมงแล้วก็รถไฟฟ้าสายสีทองอย่างที่บอกว่าก็จะเปิดไปถึงเที่ยงคืนเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีสาวงามนะก็คือนี่คุ
ยาย่า
ณยาย่านะมาเป็นนางสงกรานต์แล้วเดี๋ยวในวันอื่นๆเนี่ยนะครับก็จะมีสาวงามท่านอื่นๆนะอย่างเช่นคุณอแมนดาออฟดัมนะซึ่งเป็น Miss Universe Thailand ปี 2563 ก็จะมาด้วยนะครับมีมินิคอนเสิร์ตอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยแล้วที่สำคัญในเชิงวัฒนธรรมเนี่ยเขาก็จะมีจัดโชว์อย่างเช่นชกมวยทะเลการแสดงศิลปะพื้นบ้านดนตรีกลองยาวเทศกาลอาหารไทย4ภาคแล้วก็มีเปิดให้สรงน้ำพระพุทธสิหิงค์ด้วยนะครับเขาคาดหวังว่าจะมีกลุ่มลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเนี่ยมาใช้บริการเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วอีก1เท่าตัวเลยครับ
ค่ะ อลังการมากนะคะจุดนี้ตรงลานที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยใหญ่โตมโหฬารมากแล้วบรรยากาศดีดีนะคะ
ครับ ใช่นะ ครับ
ก็ไปเล่นน้ำร่วมกิจกรรมกันได้นะคะตรงจุดนี้นะคะค่ะ
นี่